สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องนะครับ แกะกล่องเครื่องล้างแว่นนะครับ เครื่องล้างแว่นตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นEra นะครับ Era Clean นะครับ Era Clean วันนี้สั่งมาจากเว็บไซต์ ชื่อดังนะครับ พอสมควรนะครับ ชื่อดังที่บอกว่าส่งฟรีแล้วไม่ส่งฟรี บางคนก็บ่นๆอยู่เหมือนกัน ผมก็เจอเหตุการณ์เดียวกันครับ ส่งฟรีแต่ก็หาการ์ดไอ้คำว่าส่งฟรีไม่ค่อยจะเจอเหมือนกัน บางทีกดแล้วก็ภายใน1นาทีก็ยังไม่เคยได้กับเขาเหมือนกัน แต่ว่าไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็สั่งมาแล้วนะครับ ก็รูปกล่องสวยงามครับ ขนาดก็เกือบเกือบฟุตทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันก่อนว่าตัวนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะมาแกะกล่องกันเลยครับ ใช้คัตเตอร์นะครับ ปลายแหลมนะครับ แกะกล่อง แต่ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะเนื่องจากว่าสินค้าเนี่ยคือบางทีเราไม่รู้ว่าเขาแพ็คมาเนี่ยอยู่ด้านบนด้านล่างหรือว่า ดีแค่ไหนนะครับ เคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งไปซื้อของแล้วช่างคนที่แกะของเนี่ยเขากรีดลึกเกินไปทำให้ของพัง นะครับ ก็พอแกะออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเจออย่างนี้ครับหนึ่งอย่างก็จะเป็นตัวนี้เลย Ultrasonic Cleaner นะครับ เป็นภาษาอังกฤษเขียนว่า Ultrasonic Cleaner เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าด้านในจะเป็นยังไงนะครับ สวยงามครับ Electronic Ultrasonic นะครับ ไม่ใช่ Electronic Ultrasonic นะครับ Ultrasonic Cleaner ตัวนี้นะครับ กล่องสีขาวสวยนะครับ ก็รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันดูนะครับ แกะออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ คู่มือ นะครับ 1 ก็คือคู่มือ 2 ก็คือเครื่องมือ ล้างแว่นที่เป็น Ultrasonic นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย ตัวนี้Verify by Era Clean นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงอ๋อโอเค อันนี้มันจะมีกล่องเล็กๆอยู่กล่องนึง เดี๋ยวขออนุญาตดูในกล่องเล็กๆนี้ก่อนนะครับ น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นพอสมควร โอเคครับ ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ กับสายไฟนะครับ เป็นอะแดปเตอร์กับสายไฟที่ให้มานะครับ ออกแบบมาสวยงามทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวสินค้ากันนะครับ ตัวสินค้ากันก็จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไว้ในนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แกะออกมาก็ เป็นสกอตเทป1ชิ้นนะครับ สกอตเทป ที่ติดเหนียวแน่นทีเดียวนะครับ วันนี้สั่งสินค้าขึ้นมานอกจากตัวนี้แล้วก็สั่งก๊อกอัจฉริยะมาอีกตัวนึงนะครับ ติดตัวนี้เหมือนกันก็ออกจะเหนียวเหนียวเหมือนกัน โอเค สวยงามครับ รูปแบบสวยงามทีเดียวนะครับ เปิดฝาออกมาก็จะเป็นช่องอยู่ประมาณขนาดนี้นะครับ ขนาดนี้ไม่กว้างมากก็ประมาณคืบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ล้างแว่นกันดูเลยไหม ล้างแว่นกันดูเลยก็ดีเหมือนกันนะครับโอเค เริ่มต้นจากการแกะตัวนี้ก่อน แกะเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็มีข้อบ่งชี้อยู่อย่างหนึ่งครับเคยทราบมาว่าให้ทำการ เสียบปลั๊กนะครับ ให้เสียบตัวนี้ก่อน เสียบที่ตัวอุปกรณ์ก่อนนะครับเสียบที่ตัวอุปกรณ์ก่อน จากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้นำไปเสียบที่ ปลั๊กไฟนะครับพอไปเสียบที่ปลั๊กไฟเสร็จปุ๊บเนี่ย ค่อยเปิดนะครับ ค่อยเปิดเครื่องขึ้นมาทีนี้วิธีการก็คือว่า พอเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนี้จะมีไฟติดขึ้นมา1ดวงนะครับเป็นไฟติดขึ้นมา1ดวงเราจะมาลองใช้น้ำใส่ดูกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะกินน้ำจุไหมใช้น้ำประมาณ 1.5 ลิตรที่ผสมไม่ได้ผสมนะครับเป็นน้ำเปล่า 1.5 ลิตร ด้านนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่ ทำเครื่องหมายเอาไว้อยู่ด้านในนะครับเขียนเอาไว้ทำนองที่ว่าเป็นส่วนของที่ว่าน้ำไม่เกินเท่านี้ก็คือเป็นน้ำแม็กซ์นะครับ มาลองดูสิครับว่าเครื่องมือนี้มันจะใช้ยังไงจะมีสัญลักษณ์คล้ายๆตัวหนอนอยู่3ตัวนะครับอยู่ด้านตรงนี้ทำการกดเสร็จปุ๊บเนี่ยอัลตราโซนิกก็ทำงานเลยครับพออัลตราโซนิกทำงานเสร็จปุ๊บในคราวนี้เราก็จะได้ยินเสียงแล้วว่าเขาทำงานนะครับเป็นการสั่นสะเทือนนะครับแล้วก็เปลี่ยนจากสถานะเป็นสีแดงเป็นสีฟ้านะครับวันนี้เรามาลองกันเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีความสะอาดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบแว่นสักนิดหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นแว่นตาของผมเองนะครับก็เตรียมเอาไว้แต่ว่าเผอิญว่าเตรียมไว้ไกลไปหน่อยก็ลองใส่ไปก็ขนาดบรรจุก็เกือบจะได้นะครับก็คือว่าจะเป็นในตัวตรงนี้ก็คือว่าเกือบจะพอดีเลยนะครับกดปุ่มเสร็จปุ๊บก็ทำความสะอาดแว่นตานะครับ จากเท่าที่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยก็คือทำความสะอาดได้ดีนะครับเดี๋ยวจะลองดูก่อนผมเป็นคนทดลองแบบนี้ครับตั้งแต่สมัยรู้จักเครื่องนี้แล้วชอบเอานิ้วแหย่ลงไปมันจะเจ็บๆจี๊ดๆสั่นๆก็ลองดูนะครับ ตัวนี้ก็สั่นนะครับแต่ว่าจะสั่นไม่มากไม่เหมือนเครื่องใหญ่แต่ก็รู้สึกได้ถึงความจี๊ดนะครับ จี๊ดๆสนุกดีครับโอเค ความสะอาดก็ถือว่าใช้ได้นะครับถึงแม้จะว่าไม่รุนแรงความสั่นสะเทือนจะไม่รุนแรงเหมือนเครื่องใหญ่แต่ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับเรื่องของการสั่นสะเทือนทีนี้หลังจากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะลองตัวเอาแว่นเปลี่ยนใหม่เลยละกันเอาแว่นตัวที่ใส่อยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ จะลองใส่ลงไปดูอันนี้เป็นแว่นโลหะจะดูซิว่าเขาใช้งานได้เป็นยังไงบ้าง พอใส่แว่นโลหะเข้าไปข้างในนะครับโอ้โหสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่าทำความสะอาดตัว คราบเหงื่อคราบไคลได้ดีทีเดียวนะครับ เพราะเนื่องจากว่าตัวนี้จะเป็นตัว อัลตราโซนิกที่สั่นสะเทือนนะครับคราบเหงื่อที่ใส่อยู่เนี่ยก็จะมีการกระจายออกมาในน้ำนะครับเห็นเป็นคราบขาวๆเลยทีเดียวครับถือว่าใช้ได้ครับวิธีการใช้ก็เหมือนเดิมนะครับเปิดเอาไว้จากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บนี่ก็ปิดแตะปุ่มเดิม อยากจะให้สะอาดเพิ่มเติมก็กลับด้านนะครับแล้วก็ กดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่มีใครรู้นะครับใช้งาน จริงๆก็อย่าให้เกินครั้งหนึ่งสักอย่าให้เกินสัก30วินะครับต่อการใช้1ครั้งเพราะเนื่องจากว่าจะทำให้ coating ของเลนส์เนี่ยเสียหายได้โอเค ก็ จบรีวิวนะครับแกะกล่องขอบคุณมากครับอันนี้รีวิวก็ไม่ค่อยได้รีวิวอะไรอย่างนี้มาก่อนนะครับก็อาจจะผิดพลาดไปบ้างขอบคุณที่ติดตามนะครับผม